สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉันนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวหลังเล่นเกม VALKYRIE ELYSIUM กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวเนี่ยเราจะมาพูดถึงระบบการเล่นโดยคร่าวๆกันก่อนว่าเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สำหรับการเล่นเกม VALKYRIE ELYSIUM นะครับผมเวลาเข้าฉากหลักเลยนะฮะเอ่อมันจะมีการกดฟันอยู่ สอง แบบก็คือกดฟันกดสี่เหลี่ยม แล้วก็กด ฟันแรงหรือว่ากดเหมือนกับเป็นท่าพิเศษเนี่ยกดสามเหลี่ยมนะครับผม นอกจากนี้ก็จะมีการใช้ไอเทมด้วยนะครับนี่ฮะมันก็จะมีการใช้ไอเทมแบบนี้นะฮะซึ่งการใช้ไอเทมมี สอง แบบก็คือเราสามารถใช้เหมือนกับเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Action arpg เลย หรือว่าเราติดตั้งที่ shortcut ที่ซ้ายล่างเนี่ยครับแล้วก็สามารถกดใช้ได้เลยครับผม นอกจากนี้ คุณผู้ชมสามารถกด ใช้เวทมนต์ได้ด้วยนะครับผมอ่าซึ่งการกดใช้เวทมนต์เนี่ยคือกด อาร์ สอง แล้วก็ใช้เวทมนต์ตามที่ปรากฏตรงนี้มาเลยครับผม โดยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตั้งได้ที่ shortcut แบบนี้ได้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมว่ามีการเรียกวิญญาณวีรบุรุษออกมาด้วยนะครับผมนี่ฮะเราจะเรียกวิญญาณวีรบุรุษออกมาเพื่อเป็น support ในการช่วยโจมตีของเรานี่แหละครับผมเนี่ยฮะแต่แล้วทีนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของการแพ้ธาตุด้วยนะครับเมื่อกี้คุณผู้ชมก็คงได้เห็นไปแล้วมันจะมีเรื่องของการแพ้ธาตุไปด้วย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมใช้ธาตุนั้นๆนะฮะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี้ยเกจพลังของมันมันจะมีสายฟ้าอยู่ ถ้าเราใช้พลังสายฟ้านี่แหละครับผมมันจะทำให้แบบว่า เกจด้านซ้ายของเกจพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น ถ้าเต็มปุ๊บนะครับศัตรูก็จะแบบว่าจะนิ่งไปพักหนึ่งแล้วก็สามารถฉวยโอกาสโจมตีได้เลยครับผมประมาณนี้ครับเนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ใช้ท่าไม้ตายที่มันแพ้ธาตุละอย่างเคสนี้คือมันแพ้สายฟ้าเราใช้ เวทมนต์สายฟ้าปุ๊บหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นธาตุสายฟ้าเนี่ยฮะมันก็จะชะงักแบบนี้ครับผมเราก็ฉวยโอกาสโจมตีได้เลยฮะนี่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับขอเพิ่มเติมนิดนึงว่า วิญญาณวีรบุรุษเนี่ยเราสามารถเรียกออกมาช่วยแก้ปริศนาบางอย่างได้นะครับผมเนี่ยฮะมันจะเป็นการแก้แบบว่าสมมุติว่าในกรณีอันนี้นะครับถ้าเราแบบเอ๊ะเราจะไปต่ออย่างไรดีผมโดดโดดไปต่อแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ยครับเราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับผมกดเล็งแบบนี้ครับเดี๋ยวมันจะมีสอนครับว่าวิธีกดเล็งอย่างนี้ทำอย่างไรแล้วจากนั้นนะครับให้เรากดเรียก วิญญาณวีรบุรุษ ที่เป็นน้ำแข็งนะครับผมกดวงกลมนะครับนี่ นี่ฮะแล้วเราก็ แล้วเขาจะสร้างทางเดินให้เราไปต่อได้ประมาณนี้นะครับผมอ่าทีนี้ข้อเสียของการเริ่มต้นเล่นแรกๆเลยของ demo นะครับจะเข้าได้แค่ option เท่านั้นนะครับผมอ่าเนี่ยฮะและในระหว่างการเล่นนะครับคุณผู้ชมมันก็จะมี save ระหว่างทางแบบนี้นะครับผมซึ่ง save ระหว่างทางนี้นะครับเราสามารถอัพอาวุธได้นะครับผมโดยวิธีการอัพอาวุธเนี่ยเราต้องเก็บพวกอัญมณีแล้วก็สิ่งที่เรียกว่า Yellow Soul มาแล้วก็มาอัพอาวุธนี่แหละครับผมซึ่งการอัพอาวุธข้อดีก็คือมันจะเป็นการอัพค่า stat ของอาวุธนั้นๆไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับถ้าหากว่าเริ่มเล่นตอนแรกสุดเลยคราวนี้คุณผู้ชมสามารถดูเมนูต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นไอเทมสวมใส่ Valkyrie แล้วก็ library ได้เลยนะครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้เราสามารถอัพ skill ได้ด้วยนะครับผมซึ่งการอัพ skill นี้นะครับมาจากการเก็บพวกอัญมณีกับ Yellow Soul เช่นเดียวกับการอัพอาวุธเมื่อสักครู่นี่แหละครับผมการได้อัญมณีกับ Yellow Soul มานะครับมาจากการแบบว่า ทำลายสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นกล่องถังอะไรต่างๆนานานู่นนั่นนี่ เก็บหีบเก็บจากหีบนี่แหละครับแล้วก็ มาจากการกำจัดศัตรูนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า gameplay โดยเบื้องต้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กดเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมต้องเข้าไปอัพในสีเขียวด้วยมันจะเป็นการเพิ่มเรื่องของ gameplay มาระดับหนึ่งด้วยรวมทั้งต้องบอกคุณผู้ชมอีกว่า มันจะมีอาวุธเพิ่มเติมมาด้วยแต่ว่าอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยการกด combo มันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็นี่คือในส่วนของ gameplay ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยเบื้องต้นนะครับเป็นรายละเอียดโดยคร่าวๆแล้วกันเนาะ ทีนี้เวลาคุณผู้ชมเข้าฉากนะครับผมมันจะมีเข้าฉากหลักๆแล้วก็การทำ sub quest ด้วยนะครับผมการทำ sub quest เนี่ยวิธีได้ sub quest มาคือสมมุติว่าคุณผู้ชมเข้าฉากหลักๆนั้นๆนะครับระหว่างทางมันจะมีแผ่นกระดาษอยู่ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเก็บแผ่นกระดาษนั้นมานะครับผมนั่นแหละฮะมันคือ sub quest แล้วหลังจากที่คุณผู้ชมจบฉากหลักๆเรียบร้อยแล้วแล้วคุณผู้ชมเข้ามาที่เลือกฉากอีกทีแล้วทีนี้คุณผู้ชมกดสี่เหลี่ยมนะครับกรณีของ Play สี่ Play ห้านี่ฮะสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเป็นอ่า Main Quest Main Quest นี่คือ Quest หลักนะครับหรือว่าจะเล่นเป็น Sub Quest แบบนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับโดย Sub Quest นี้นะครับก็พอเล่นไปปุ๊บฮะคุณผู้ชมก็จะได้ไอเทมมาใช้ด้วยนะครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังเล่นเลยนะครับผมก็ เบื้องต้นเลย gameplay ผมไม่ขอวิจารณ์อะไรมากละกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกดปุ่มนู้นปุ่มนี้เนี่ย จะบอกว่าต้องติดตามตอนต่อไปว่าในตัวเต็มเนี่ยมันจะมี gameplay อะไรเพิ่มเติมมาไหมนะครับผมแต่เบื้องต้นขอรีวิวเป็นภาพรวมเลยก็คือระบบการเล่นเนี่ยคล้ายๆเกม Devil May Cry ด้วยนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นอายเรื่องของ Action arpg ใส่ลงไปด้วยในเรื่องของการใช้ไอเทมแล้วก็อย่างที่บอกครับเก็บไอเทมนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคอ่ะนี่ก็คือในส่วนของการรีวิวของเกม VALKYRIE ELYSIUM ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับโดยคุณผู้ชมนะครับสามารถไปโหลดตัว demo ได้ที่ พี เอส Store ไทยได้เลยนะครับผมส่วนตัวนะครับผมโหลด demo ตัวนี้มาเล่นนะครับที่เป็นตัว English Japanese นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจโดยเฉพาะอันนี้ครับ ตัวที่มันเป็นภาษาจีน อังกฤษเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมโหลดตัวนี้ไปนะครับ เวลาเล่นจริงๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นได้อยู่แล้วหรือเปล่า ยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับผมอ่าโอเคนี่ฮะมี demo ของ PlayStation สี่ ด้วยยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปโหลดได้เลยครับผมสำหรับตัว demo บน Play สี่ Play ห้า ใน พี เอส Store ไทยนะครับโอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉัน กับรีวิวหลังเล่นตัว demo VALKYRIE ELYSIUM นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ้อ ลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับว่า save เกมตัว demo นี่นะครับสามารถเอาไปเล่นต่อในตัวเต็มได้เลยนะครับผมโอเค สวัสดีครับ